หมูแคระเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก แต่ใครที่คิดจะเลี้ยงเจ้าหมูแคระลองมาดูบันทึกเหตุการณ์จริงวีรกรรมเจ้าหมูแคระสองตัวในคลิปนี้ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยงกันก่อนดีกว่าครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงหมูแคระนะครับดูสภาพนี้ก่อนนะครับผมก่อนตัดสินใจเลี้ยงนะครับนี่ก็คือสภาพหมูแคระนะครับเข้ามาทำลายนะครับสวน หน้าบ้านนะครับแล้วก็นะครับกัดกินนะครับผัก ที่ปลูกไว้นะครับ เรียบหมดเลยใบมะลินะครับนี่ก็คือต้นมะลินะครับใบเยอะมากนะครับเขาก็กินซะเรียบเลยนะครับไม่เหลือ โอ้โห นะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูนะครับสภาพก็คือมาก็คือตกใจมากนะครับผมนะครับนี่คือผักสลัดนะครับปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผม เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะปลูกในดินนะครับ หรือว่านะครับปลูกในไฮโดรโปนิกนะครับเจ้าน้องหมูแคระก็กินเรียบเลยไม่เหลือเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะเลี้ยงหมูแคระนะครับต้องตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับผมนะเพราะว่าน้องซน พอสมควรนะครับนี่ ก็คือเจ้าสองตัวนี้เลยครับผมเนี่ย มายืนกระดิกหางอยู่ตรงนี้ นะครับดู แต่มันก็น่ามันก็น่ารักอยู่นะเห็นไหมมันกระดิกหางได้ด้วย มันเหมือนหมาเลยนะครับเนี่ยครับมันกระดิกหางนี่พอเรามามันก็จะดีใจนะครับกระดิกหางก็คือเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็คืออันนี้มันเป็นกรงนะที่กั้นไม่ให้หมูแคระออกนะครับแต่ว่าเอ่อเนี่ยต้องเอาเนี่ยมากั้นไว้มาดันไว้เห็นไหมตอนแรกไม่ได้ดันนะครับไม่ได้ดันอย่างนี้นะครับปกติอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกอย่างนี้ไว้นะครับล็อกอย่างนี้ไว้ นะครับล็อกอย่างนี้ก็คือว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้องดันออกมาได้นะครับเนี่ยน้องเขาก็สามารถดันออกมาอย่างนี้เนี่ยเขาเขาดันเนี่ยเขาก็ดันออกมานะครับเดี๋ยวลองดูนะลองปล่อยเขาครับเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะดันออกมาหรือเปล่าลองดูนะว่าเขาจะดันออกมาหรือเปล่า นะครับเนี่ยเขาดันออกมาได้นะครับ อ่าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ นั่นไงครับนั่นไงครับ นั่นไงฮะเห็นไหมครับนั่นไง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 นี่ไง นี่ไงที่เขาทำให้เขาออกมาได้นะครับดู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  ดูเห็นกระตานี่เห็นขนาด ยืนมองอยู่ยังไม่กลัวดันออกมาได้เนี่ยลองดูนะลองดูนะมันร้ายนะมันร้ายครับเจ้าหมูแคระเนี่ยอันนี้เขาเห็นไงว่าเราอยู่เขาก็เลยไม่กล้านะครับเดี๋ยวลองแอบดีกว่า เดี๋ยวลองแอบก่อนนะครับแอบแอบว่าเราไม่อยู่บ้านนะครับ ดูดิว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า นะครับแอบไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราแอบอยู่ตรงนี้นะครับเราแอบตรงนี้ดีกว่า นะครับแล้วแอบดูนะว่าถ้าเราแอบอย่างนี้นะครับครับนี่แอบอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ส่อง เขาเห็นนะเขาเห็นนะเขาเห็นว่าเรามองนะแต่เดี๋ยวเราสักพัก สักพักเดี๋ยวเขาก็ลืมแล้วเดี๋ยวเรา ซ่อนกล้องไว้ดีกว่าเอาแล้ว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 นั่นไงนั่นไง นั่นไงออกได้ทั้งสองตัวเลยครับ ออกทั้งสองตัวเลยนั่นไงมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับโอ้โหเห็นไหม นะเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหนี่นั่นนั่น นั่นออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นไหม นั่นไงนั่นไงแล้วก็เริ่มแล้วครับ เริ่มภารกิจดูดูดู เริ่มภารกิจการซน เริ่มภารกิจการซนแล้วโอ้โหโอ้โหนั่นนั่นยังโกโก้ก้าก้ายังโกโก้ก้าเอาแล้ว เอาแล้วครับมาแล้วนั่นนั่นนั่นไงนั่นไง นั่นไงครับนั่นไงอือหือ อือหือดูดูอือหือดูดูดู เอาแล้วครับนี่ไง เริ่มภารกิจแล้วเริ่มภารกิจความซนแล้ว นะครับเริ่มภารกิจความซนนะครับดู นี่ขนาดเห็นแล้วแอบนั่งนั่งไง กินแล้วครับ กินแล้ว นะครับเจอใบยังไงมันกินหมดนะครับดูดิ เจอใบอะไรมันกินหมดโอ้โหเรียบ นะครับมันเจอไงใบยังไงไม่ได้นะมันกินเรียบ นะครับมันคือจอมเขมือบเลย นี่ไงไม่งั้นสวนจะไปพังได้ไงนะดูดิกินเรียบครับนี่ใบแบบเสียๆนะนั่นไงครับมาแล้วครับกินอย่างเดียวเลยเห็นไหม นี่นะครับผมนี่ไง โอ้โหสวนมันเลยเละขนาดนี้นะนะครับดูดิโอ้โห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 เอาแล้วครับกินใหญ่แล้วครับกินใหญ่เลยครับดูดิอือหือไอ้เจ้าหมูนี่ขนาดเราอยู่นะ ขนาดเราอยู่บ้านนะเนี่ยขนาดเราอยู่บ้านมันยังไม่กลัว นะครับดูแล้วมันก็หาอย่างอื่นต่อเลี้ยงไก่ยังไม่ขนาดนี้เลยนะโอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้โหดูดูดู ดูครับดูครับอายุสองสามเดือนนะครับนี่คือเจ้าหมูนะครับความซนของเขานะนี่แหละครับผม นะครับถ้าเกิดใคร ไม่โอเคตรงจุดนี้ก็อย่าเลี้ยงน้องเขานะเพราะน้องเขาค่อนข้างซนดูมองมองมอง มาดูดูสภาพนะครับดูความ เละนะครับผมอือหือโอ้โหไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยไป เร็วเข้าบ้านไป มาเลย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 เข้ามาเลย ซนนะซนนะเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป เข้าไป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  อ่ะก็ยังพูดดูอือหือดู ดูพังซะเยอะเลยเลย ไปเลยนะไปเลยนะไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยนะครับนี่ ก็ยังพูดรู้เรื่องอยู่นะ เรียกเข้าก็ยังเข้าอยู่นะ อือหือแต่ว่า ทำเสียหายหมดนะครับอ่ะนะครับข้อเสียของการเลี้ยงเจ้าหมูแคระนะครับผมนะก็เอ่อข้าวของก็เสียหายไปแต่มันก็น่ารักนะแล้วก็น่ารักอยู่นะครับก็เป็นความน่ารัก บนความปวดหัวนะครับโอละเวงถ้าเกิดใครชอบก็เลี้ยงนะครับใครใครไม่ชอบก็อย่าไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อให้เจ้าหมูด้วยนะยังมีเวลานะครับผมนะครับว่าเจ้าสองตัวนี้จะชื่ออะไรดีนะครับชื่อหมู A หมู B อยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่องของโทนี่เฟิร์สไปด้วยนะครับชีวิตสไตล์เกษตรแบบนี้นะครับแล้วก็สาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักขายนะครับปลูกผักขายดีกว่าโทนี่เฟิร์สครับสวัสดีครับ